ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อน สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมบุญส่งแมคโครครับ ยามว่างครับฝนตกครับ ทำงานไม่ได้ก็เลย ไปทำบุญไหว้พระ แล้วก็ ว่างก็เลย แวะเวียนมาเที่ยวหาทีมงาน ของเสี่ยโมแมคโครครับ ก็เลยแวะมาถ่ายคลิปมาดูความคืบหน้าหน้างานนะครับ พื้นที่ตรงนี้ขุดบ่อครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อลึกครับ ที่เสี่ยโมแจ้งไว้ตรงนี้เป็นบ่อลึกนะครับ บ่อลึก ลึกมากครับ ลึกประมาณรวมๆ2 เมตรแหละครับ ก็ต้องการที่จะกลบบ่อครับ โดยใช้ขี้เลนจากตรงในบ่อเนี่ยขึ้นมากบครับ จะให้มีบ่อตรงนี้บ่อเดียว แล้วก็ เอาเลนขึ้นมาทั้งหมดเลยแล้วมาลงนี่ ก็พอดีบ่อมันฟางเสี่ยโมก็เลยวางแผนว่า ทอยจากย่านนู้นครับใช้หกล้อทอยครับ แล้วก็ยิงทางกลางมา ขวางทางกลางมา เพื่อที่จะแมคโครจะได้เก็บเดินเก็บงานได้ง่ายๆ คือแมคโครได้เก็บงานง่าย แล้วก็ถ้าไปดินแห้งลงเนี่ย ปนกับดินเปียกอ่ะปนกับดินเลนเนี่ยโอกาสทรุดมันจะน้อยทรุดตัวน้อย แต่ถ้าเกิดว่าเลนล้วนๆน่ะเวลาทรุดตัวไปแล้วเนี่ยเราจะเข้ามาเก็บไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเลน 100% เนี่ยรถมันจะเดินเข้ามาเก็บไปได้อีกต่อไป ก็เลยต้องเอาดินแห้งมาผสมนะฮะเพื่อว่าแห้งแล้วแมคโครก็ยังเดินได้อะไรได้ อันนี้เป็นการวางแผนของเสี่ยโมที่พูดคุยกัน แต่จะเป็นอย่างนั้นครับ นี่ฮะเสี่ยโมก็ลงมาอยู่ด้านล่างครับ เก็บบ่อด้านล่างครับก็เก็บ slope ครับ คือบ่อใหญ่ครับ จะรีดให้บ่อคือรีดให้บ่อเรือเล็กครับ บ่อก็เล็กนิดเดียวครับ ไม่ฟ้างเท่าไหร่นะฮะบ่อก็น่าจะประมาณ โดยสายตานะ โดยสายตาก็น่าจะประมาณ10 เมตร10 เมตร ประมาณ10 เมตร10 คูณ 15หรือ10 คูณ 20ราวๆนี้ครับไม่เกินนี้ฮะ10ประมาณ10 คูณ 20อ่ะ10 คูณ 20ฮะแต่เราก็จะรีดให้เล็กค่ะเนี่ยกำลังแต่ง slope อยู่เนี่ยฮะ ตรงนี้ก็ทำมา3 วันแล้วครับ แล้วก็ไปงานเหมาก็ นะฮะก็เหมาประมาณ50,000ฮะ50,000ถึง55,000นะฮะอันนี้ก็ทำเป็นรายวันนะครับ ทำรายวันก็วันนี้ก็ทำตอนนี้ทำอยู่วันละ 7,000นะฮะตอนนี้ทำอยู่วันละ 7,000เฉพาะ ในย่านไทรน้อยไทรใหญ่เขตจังหวัดนนทบุรีใกล้ๆนะครับเขตจังหวัดนนท์ก็คือไทรน้อยไทรใหญ่บางเลนนี่ประมาณนี้นะครับถ้าไกลขึ้นไปก็จะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องการขนย้ายนะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าเดี๋ยวเผื่อบางท่านสนใจแมคโคร เอ๊ะทำไมจ้างไปราคามันแพงขึ้นมันก็จะมีค่าขนย้ายค่าอะไร คือถ้าเกิดมันไกลมากก็ จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ใกล้ย่านนี้นะครับ ก็เรียกใช้บริการได้เลยครับ วันละ 7,000 บาทครับเนี่ยวันนี้รุ่น3ทำงานคู่กันกับ แคทครับแคทดีครับราคาเท่ากันนะครับแคทดีกับ รุ่น3นี่นะฮะ อันนี้คือเสี่ยโมครับ ที่ทำงานคู่กับผมนะครับ รุ่น3นะครับที่พี่เพื่อนๆอาจจะเห็นว่า เออรุ่น3จะทำงานได้เท่าไหร่อะไรยังไงนี่ครับเดี๋ยวดูคันนี้เป็นตัวอย่างนะครับคันนี้นี่คือ ซื้อรถมาราคาใกล้เคียงกับรถผมแล้วครับแต่ว่าคันนี้ซ่อมหมดทั้งคันแล้วครับซ่อมปั๊มซ่อมเครื่อง คือทำแพทำอะไรทำมาใหม่หมดแล้วครับตอนนี้คือทำใหม่หมดแล้ว เฉพาะค่าซ่อมรถก็ ท่วมของ ค่าซ่อมนี่ท่วมค่ารถแล้วครับ นะซ่อมไปประมาณ300,000 กว่าบาทแล้วครับรวมๆแล้ว นี่ฮะถึงจะทำงานได้อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อรถ <laughs> ถูกๆแล้วจะได้ทำงานได้เลยไม่ใช่นะครับมันก็ต้องทำไปซ่อมไปนะแล้วแต่ อย่างที่ผมเคยพูดไว้นะครับ ว่าซื้อรถเนี่ยปีแรกก็ภาวนาเลยครับอย่าซ่อมใหญ่ครับแต่เสี่ยโมนี่เจอเลยครับปีแรกนี่เครื่องเลยครับ เครื่องแหกโอ้โหเสี่ยโมบอกแทบจะร้องไห้ครับ ก็จะว่า ชีวิตจังช่วงจังหวะชีวิตคนเรานะครับ ก็ มีผู้ช่วยเหลือผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือก็เลยผ่านพ้นตรงนั้นมาได้ครับ แรกๆอาจจะท้อแท้บ้างอะไรบ้างก็มีเรื่องปกตินะครับแต่ก็ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว นะ ดำเนินการมาถึงนี่แล้ว ชีวิตมันต้องสู้ครับ ดูครับรุ่น3นะฮะ ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่ารุ่น3ทำงานอะไรอย่างนี้ ถามว่าช้าไหมมันก็คงไม่เร็วเท่ารถรุ่นใหม่ที่เป็นไฟฟ้าครบๆเลยฮะเพราะเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับในตลาดค่อนข้างเยอะ ตอนนี้อยู่ในย่านนี้ในย่านที่ผมอยู่นี่ก็ทำอยู่ชั่วโมงละ900นะครับตอนนี้ รายวันวันละ 7,000นะครับก็ยังไม่ได้ขึ้นครับแต่ถ้าเกิดน้ำมันขึ้นก็จะขึ้นแล้วครับ ตอนนี้รายวันผมก็ขยับขึ้นแล้วครับเพราะน้ำมันมันขึ้นครับ น้ำมันตอนนี้ลิตรจะ35แล้วครับเป็น33อะไร3399แล้ว อีกสตังค์เดียวก็34แล้วฮะ อีกบาทกับ1 สตังค์ก็35แล้วครับน้ำมัน นี่ฮะดูครับ ก็ให้ดูรุ่น3เยอะๆหน่อยเพราะว่ารถรุ่นใหม่ดูกันหมดแล้วเนาะ นะครับ อุ้มเต็มที่ครับ เนี่ย รถทำงานชาวบ้านอาร์มต้องยาวนะครับถ้าอาร์มสั้นไม่ได้นะครับเห็นไหมฮะถ้าเกิดอาร์มยาวปุ๊บรถจะดูตัวใหญ่ทันทีเลยนะฮะนี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมพออาร์มยาวปุ๊บรถจะดูตัวใหญ่ทันทีเลยนะฮะ ถ้าอาร์มสั้นนี่เสร็จเลยครับอาร์มสั้นทำงานงี้จบเลยครับ เก็บงานยากครับบอกเลยเก็บงานยาก นี่นะครับลึกมากนะครับ นี่ครับเกือบมิดหัวเก๋งนะครับลงไปเลยครับท่วมฝากระโปรงนะครับความลึก แต่เวลาผมว่างเว้นจากงานถมดินก็จะมักจะมาร่วมงานกับเสี่ยโมเนี่ยแหละครับเสี่ยโมก็จะแบ่งงานแบ่งการให้ทำนะฮะ ก็เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันนะฮะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป บางท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะเขาจะทำอะไรก็น่าจะเป็นปลูก ไม้ยืนต้นแหละครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นสวนนะฮะสวนไว้พักผ่อนละด้านหลังบ้านนี่ตอนนี้ ปลูกไม้เขากำลังฮิตครับปลูกกระท่อม นะฮะพืชกระท่อมกำลังฮิตครับ เสี่ยโมอยู่ข้างล่างครับก็อาจจะเป็นปลูกไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ยืนต้น ไม้เศรษฐกิจที่ปลูกเอาไว้เขาเรียกว่า ยามแก่เฒ่านะฮะผ่านไป10-20 ปีก็ขายต้นได้นะฮะ ขุดบ่อนี้ก็จะเป็นบ่อเก็บน้ำนะครับ บำบัดน้ำเสียนู่น ข้างล่างดินแถวนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับเปียกๆเละๆอย่างเงี้ยครับ แต่ดินแบบนี้แหละครับที่เอาไปถมดินนะครับที่เราเอาไปถมนะฮะที่เรียกว่าดินเปียกก็ดินแบบนี้แหละครับเนี่ยครับขุดไปเงี้ย พอลึกลงไปจากนี้ไปประมาณสัก 6-7 เมตรก็จะเป็นดินซีแลกแหละครับใต้ล่างจะเป็นดินซีแลก คนเราต้นทุนมันไม่เหมือนกันครับต้นทุนไม่เท่ากันครับคือบางคนอาจจะมีรถใหม่ อันนั้นก็ว่ากันเป็นเรื่องครับแต่สำหรับสังคม <laughs> พวกผมก็คือเป็นสังคมรถเก่านะครับคือเสี่ยโมก็ เป็นลูกจ้างขับรถกันมาก่อนครับ ผมเองก็เป็นลูกจ้างขับรถมาก่อนครับก็เก็บหอมรอมริบเอาครับ นะฮะขับรถก็เก็บ เหลือจากใช้จ่ายเหลือจาก ส่งพ่อส่งแม่ นะฮะ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียก็เก็บไว้บางส่วนนะฮะสะสมเอาไว้ เพื่อมาต่อยอดธุรกิจของตัวเองนะครับ อันนี้แหละครับคนเราก็ต้องเดินตามฝันครับ ความฝันคนเราไม่เท่ากันนะครับพี่เพื่อน เราอย่าไปดูถูกความฝันของใครเขานะครับเพราะเวลาผ่านไปหลายๆปีความฝันของเขา ที่เริ่มต้นจาก0จาก1จาก2จาก3อาจจะเป็น10 20ก็ได้นะครับมันไม่แน่นอนนะครับ เห็นเสี่ยโมอย่างนี้ผ่านไปสัก 3-4 ปี อาจจะมี140หรือว่า130รุ่น8ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับเพราะมันคนเราไม่แน่นอนนะฮะ ถึงรถเก่าได้งานเยอะครับงานนี่คือตอนนี้งานพูดตรงเสี่ยโมนี่งานล้นนะครับ คือคิวของเสี่ยโมเนี่ย เดือนนี้ทั้งเดือนนะครับ เดือนนี้ทั้งเดือนนะครับสิ้นเดือนนี้งานก็ยังไม่หมดนะครับ นะเฉพาะแปลงนี้ก็รอมาเป็นเดือนครับเนี่ยกว่าจะมาทำ ก็จะมีงานอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแคทบ้าง ครับ เริ่มเป็นฉะเป็น เขาเรียกว่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ มีเป็นช่องเป็นฉากเป็นอะไรแล้วครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นชานวนไปนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นชานวนไปนู่น นี่นะครับ บ่อเก่าฮะก็คือลึกมากก็คงจะไม่ต้องการลึกมากนะครับก็คงต้องการตรงนี้ถามว่ากดลงไปอีกได้ไหมก็กดลงไปอีกได้ครับแต่กดลงไปอีกก็ จะทำไงเนี่ยมันอยู่ใกล้บ้านแล้วเนาะอยู่ใกล้บ้านก็กำลังดีครับเนี่ยลึกประมาณ จากพื้นชานพื้นนานตรงนี้ได้พื้นนาลงไปประมาณ3 เมตรเกือบ3 เมตรครับ2.70 เมตร นี่ฮะ2.70 เมตร ตรงนี้ก็จะเป็นชานแล้วก็ลดไปอีกชั้นหนึ่งนะฮะเพิ่ม2 ชั้น วันนี้ก็เสร็จครับเสี่ยโมบอกเสร็จวันนี้แหละครับ น้องเปาอยู่นู่น ว่างครับแวะเวียนมาถ่ายคลิปให้พี่เพื่อนได้ดูครับว่าทีมงานเราทำงานอะไรกันบ้างนะฮะ ก็ในกลุ่มผมก็มีอยู่4 ตัว 5 ตัวแล้วครับในกลุ่มของผมเนี่ยนะ ก็คือว่าถ้า เกิดว่ามีใครใช้เรียกใช้บริการก็ยินดีครับเพราะว่าถ้างานเราไม่ติดนะครับเราก็ไปทำให้ท่านได้นะฮะไม่ใช่ปัญหา แต่ก็บอกไว้ก่อนว่าทีมงานเราอาจจะมีรถเก่าหน่อยนะครับก็คงจะมีเก่าผมกับ เซโมแล้วก็เซเก่งเนี่ยครับจะเป็นรุ่น3รุ่นเดียวกันนะฮะ รถใหม่เราก็มีครับก็จะเป็นแค่3 2 1 2 D ครับแล้วก็313นะฮะบางทีเขาก็ คือบางทีเขาก็ไม่ได้เรียกเขามาช่วยงานตลอดนะครับบางทีงานเขาติดเขามีงานเองเขาก็ไปทำงานเขาเองครับ หลักๆผมก็จะมีอยู่เนี่ยครับ มี3 2 3ตัวด้วยครับ ก็เรียกจอยยังมีฮิตาชิอีกตัวครับมีฮิตาชิ 5G 130 5G อีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นรถเสียเอก ก็ พี่ๆเพื่อนท่านใดนะฮะลูกค้าท่านใดที่เข้ามาชมคลิปก็อยากติดต่อประสานงานให้เราไปทำงานก็ยินดีนะครับก็อยากให้ติดต่อแต่เนิ่นนะครับจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้อง จ้างชุด หรือทีมงานผมทำหรอกครับถ้าเกิดใกล้บ้านพี่ๆเพื่อนพี่เพื่อนก็จ้างรถ พี่ๆน้องลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้บ้านแมคโครอยู่ใกล้บ้านท่านท่านก็จ้างแมคโครใกล้บ้านท่านได้นะครับปรึกษาหารือเราได้ครับถามไถ่เราได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะฮะไม่จ้างไม่เป็นไรครับ คุยกันได้อะไรได้ครับไม่ใช่ปัญหานะฮะ แต่ถ้าเกิดจะให้เราไปทำก็ถ้ายิ่งอยู่ในย่านนี้ก็ได้ก็จะดีครับยินดีให้บริการเลยถ้าเกิดไกลหน่อยก็ ขอโอกาสหน่อยแล้วกันว่าถ้าเกิด ไม่ติดงานก็จะไปทำให้ได้ครับ แต่ขอให้เป็นชานเมืองนะครับอย่าไกลมากนะครับต่างจังหวัดไกลๆเราคงไปไม่ได้นะครับ นี่ครับมาดูแคทกันบ้างครับ ดูแคทกันบ้าง 312D ครับ เป็นเครื่องของมันเร็วนะครับตัวนี้ รถใหม่ในคล่องดีจริงครับก็ไม่ใหม่ครับแต่สภาพโอเคนะเป็นรถที่สภาพโอเคนะฮะ ลุงกีใหญ่มากครับลุงกีน่าจะ 0.65 แล้วมั้ง 0.6 0.65 ลุงกีใหญ่ครับ แคทนี่ขึ้นชื่อลุงกีใหญ่อยู่แล้วครับ ลุงกีเป็นลุงกี7 ฟันนะครับรุ่นเนี้ย นะฮะ ไม่ใช่6 ฟันนะครับเป็น7 ฟัน <laughs> ฟันเยอะมากครับฟันถี่ครับ ฟันถี่ โอ้แดดร้อนครับ ร้อนมากครับ แต่รุ่นใหม่แรงกระชากเวลาความเร็วของอาร์มนั้นก็จะเร็วดีมากครับ ครับ ตัวแคทแล้วเดี๋ยวมาดูเขามาถูต่อครับ โอ้โหแดดร้อนเหลือเกินครับ ครับมาแล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ลบข้างครับ เนี่ยรุ่น3ต้นหมึกครับ ใครอยู่ใกล้ได้เป็นสลิงเลย ทำงานก็บอกผมขับตามสวนควันอะไรเยอะจังนี่นะควันรถเสียโวย เราต้องตั้งปั๊มให้แก่ครับตั้งปั๊มโซล่าให้แก่หน่อยเพื่อจะได้มีกำลังครับ เราจะได้ทำงานได้คล่องตัวขึ้นมาหน่อย ใกล้เสร็จแล้ว เอาโอเคครับพี่ๆเพื่อน ยังไงคุณสมมุติโคต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ทีมงานผมด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ